เคสนี้คนไข้เสียเลือด จึงจำเป็นต้องทำให้การตั้งครรภ์สิ้นสุดลงเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ครับ
แล้วเด็กล่ะคะ
เด็กมีภาวะหายใจไปชั่วขณะ แต่ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วครับถึงอย่างไรก็ตามเด็กยังต้องอยู่ในตู้เพื่อที่ว่าคุณหมอจะได้ติดตามอาการและสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิดครับ
เดี๋ยวพี่เบิกรถโลมารับรออยู่นี่แหละ เออดักดักดักคนหนึ่งก็ได้ดักคนหนึ่งก็ได้ ไปไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลไปถามไปถามหมอว่ามีเคสเคลื่อนที่ไหม
รถอยู่ไหนอยู่พาวเหรอ
อ่าอยู่กะลาดกะลาด ไปกะลาดไปกะลาด แล้วก็เอาเออเลย ตำรวจหกหมอห้า สู้ได้ไหมล่ะเลเวลอะ เอ้ยถอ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 ยใครวะเนี่ยสุดเสื้อดำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันนับมันแต่งตัวไง
สวัสดีครับทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย
มารอเพื่อนครับรอเพื่อน
เอ้ยมันแต่งมันแต่งตัวไงมันแต่งตัวไง
อ๋อ
ทุกคน
ไม่มีที่ไปครับ
มีมีมีชุดดำมีชุด เป็นฮูดน่ะเป็นฮูดดำไหม เออเหมือนมันจะหลุดจากเพื่อนหรือเปล่า เฮ้ยอยู่แต่นี้ก่อนอยู่แถวแถวนี้ก่อนอยู่แถวนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไป เนี่ยเหมือนมันจะเอาเพื่อนมันมาชุบโรงพยาบาลแล้วเนี่ย มันมันกางเกงกางเกงลายลายทหารไหม นู่นนู่นอยู่ใต้สะพานใต้สะพานตรงเสา ขับไปใกล้ดิเดี๋ยวไปถาม นายนาย ฮัลโหลนาย ฮัลโหล
อะไรนะครับว่าไงครับ
เอ่อนายชื่ออะไรอ่ะ ได้ยินไหม
ชื่อเอครับเอครับ ชื่อเอเอครับ
ชื่อเอ
ใช่ครับใช่ครับ
มันบอกชื่อเอว่ะ
อ่า แล้วพี่พี่จะไปไหนกันครับเนี่ย
ใครเห็นรูปประพันธ์สันฐาน อ้าว
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับขอโทษ กดผิดกดผิดครับขอโทษครับ
กดผิดเหรอ โอ้โหแรงจัด ขับดิ
ไหนไหน ไม่รู้ใช่ไหมไอ้เสื้อฮู้ดดำอ่ะใส่หมวกเสียบไปแล้วใต้ก่อนถึงโรงพยาบาล มันมาถีบอยู่ดีถีบไง เออแล้วไอ้วอร์โซนล่ะลืมเลยเนี่ยมีใครไปรับยัง รับมีใครไปรับยัง โอเคโอเค
ออกออกตามไปก่อนเดี๋ยวพี่มา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเองเดี๋ยวรับเองเดี๋ยวรถโลไปรับ
เอาตังค์ให้
เหลือเก้าพันครับ
ไหนนะบท
เฮ้ยมันใส่มันใส่หมวกกันน็อกไหม